สมมติว่าถ้าคุณไม่มีตังค์ ตามหลักนะตามหลักอ่ะตอนนี้ไม่มีไม่ไม่ไม่มีผมไม่มีดอกฤทธิ์นะ โอเคสมมติว่าคุณบอกว่าถ้าคุณไม่มีตังค์ คุณจะไปงี่เง่ากับใครอ่ะ สมมติว่าคุณไม่มีตังค์คุณไม่ทำก็ไม่ได้ผิด แต่คุณต้องเป็นลูกน้องเขาไปจนตายคุณโอเคเหรอ เอาลองคิดสิ อ่ะคิดง่ายๆผมไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ญาติ หรือไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่น้องๆบางคน สมมติถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีตังค์มันก็ไม่ได้ผิด แต่คุณโอเคไหมต้องเป็นลูกจ้างเขาไปจนตายคุณโอเคหรือเปล่า นั่นเลยคือสิ่งที่ผมอยากจะถาม แล้วถ้าไม่มีตังค์คุณไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้เลย คุณเข้าใจไหม ไม่มีสิทธิ์ไม่ที่จะงี่เง่าด้วยซ้ำ เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราก็ไม่ได้ควรที่จะมีข้ออ้าง เข้าใจไหมคุณตอนที่ผมเริ่มต้นผมก็ไม่มีตังค์ ผมจะไปงอแงกับใครได้ แม่ผมขายไก่พ่อผมขับสามล้อผมจะไปงี่เง่ากับใครได้ สมมติถ้าผมบอกบอกว่าไม่มีตังค์ก็คือเรื่องของมึง โลกมันจะตอบกลับมาแบบนี้